เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งดู EXO เองมันก่อน ครบรอบ10 ปี ดู ไม่ร้อง ร้องก็ได้ ไม่ได้ร้องไห้ซึ้งนะร้องเพลงไม่เป็น เปิดเพลงปีเตอร์แพนมาลืมนึกเนี้ยโอเคกลับไปฟังใหม่ เขาบอกว่าเฮ้ยแต่ริว ครับซึ้ง แต่ฉันมันเป็น แต่พี่ชานยอนไม่มานะ ออกแล้ว ช่วงนี้ดูทำงานหนักครับ ต้องเลยแบบรัวๆนิดนึง ครับ โอ้ยอย่าครับอย่าเลย เพราะพี่เขาฝาก16 9 19 เดือน ครับวันนี้ดีใจนะฮะที่ทุกคนมา ครับผมขอบอกได้ก่อน ครับ ดีใจแล้วก็ คิดถึงฮะฝากหนังด้วยแล้วก็ฝากผมด้วยครับไม่ได้เจอทุกคนนาน ครับ เป็นแบบเหมือนถ้าอยู่ในหนังก็เป็นเสียงกาใช่ไหม
อุ้ยพี่ริว
ว่าไงน้องณัฐวุฒิ
เขาบอกชื่อจริงในเรื่องผมชื่อณัฐวุฒิ
นี่คุณอยู่กับใครบ้างเนี่ย
เขารอคุณอ่ะเนี่ย
อ๋อคุณเฟิร์สอยู่ด้วยเหรอ
50 คน
จริงเหรอโอ้ยจบแล้วนี่ผมกลับกับพี่ใช่ไหมเนี่ย เอาแล้ว อยู่ๆเราก็มา dead air ไม่ได้ดิ
จะ dead air จริงไหม
บ้า จะเข้าคณะอะไรครับ ไม่รู้เหรอ อยากถามอะไรเลย ยังไม่ได้กินเลยพี่ ฟังถามได้ไหม
ไม่รู้จะถามอะไรเราเกลียดคุยกับตัวเอง ไม่เบื่อหรอกบางทีเขาก็หายไปเลยครึ่งปี เขาก็ไม่คุยกับกู
วันนี้มา ขอร้อง
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่พากลับแล้วจริงๆนะ คุยอะไรไหม
กลับแล้วเหรอ
เขาบอกมือทุกคนเลย
กลับแล้วเหรอ
เขาบอกมือทุกคนเลย เขากลับกันหมดแล้ว ทักทายทุกคนเลย
ครับ ดูร้องในห้องน้ำบ่อยมาก
ใครจะไม่ฟังอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เราก็ไม่อยากเดินนะเนี่ยรีบเสียบรีบกลับ
ท่อนหนึ่งเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไม่ติดเหรอ ไม่ติดป่ะ ฮะ ประเทศไทยรวมประชาชาติ เอาเพลงอะไรอะเดี๋ยวไม่รู้อะ ยอดยอด ครับผม
ฝากแท็กชื่อภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ยังเก็บไม่หมดอ่ะ
นี่ใครเนี่ย
หล่ออ่ะคนเนี้ย
ตัวจริงหลอกว่ะ
พี่ชูว่ามีฟัง ฟัง ก็ยังฟังหนึ่งกลิ่นเดิม ของพี่อะตอม ของตัวเอง นะ ต้องร้องเหรอ และ ขึ้นไม่ถูก คืนนี้ฉันบอกเธอว่ารัก ให้รู้ว่ามันจริง ถึงมันไม่ยืนยาว ต่ออะไร จะเกิดกับเรา ก็ตามคงมีฉัน ให้รู้ว่าคืนนี้ฉันรักเธอหมดใจ ครับผม ครับเรามาถ่ายรูปดีกว่าผมขอเซลฟี่ The Fast เลย
กดด้วยนะ
หนึ่ง
ชอบลืมกดเนาะ
สอง กลับบ้านกันดีๆนะครับทุกคน มากมากเลย ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มกับอีก 3 นาที แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหล เปิดกล้องไหม พร้อมหรือเปล่า Yeah
ไอ้
พี่รู้ป่ะผมยืนตั้งนานอ่ะผมไม่ได้เสียงนี้เลยนะ ผมยืนตั้งนานผมได้แต่แบบเสียงกล้องชัตเตอร์อะไรพี่มา
เอาอันนี้เซอร์ไพรส์ไง
นี่คุณเล่นเรื่องนี้ป่ะเนี่ย ฮะ ใช้เสียงเยอะเหรอจริงป่ะ ครับวันนี้ผมหนังเพิ่งจบพี่ เฮ้ยขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับพี่ ได้พี่ชาย ได้เลย ต้องเหมาโลงแล้วป่ะ ยังมีเสียงอีกเหรอ อยู่มาเร็วเห็นมีเสียงนี้เลย พี่ต่อถาม
สนุกค่ะ
พี่การหล่อมาก พี่การบู๊เก่งอย่างนี้เลยหล่อมาก
เขาบอกผม อ๋อพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ครับครับโอเค ครับพี่พักผ่อนครับไปเจอกัน ได้ได้ ผมแคปบ้าง
ขอแคปขอแคป
หนึ่งสอง โอเค บ๊ายบายครับ โอเค ครับบ๊ายบาย ครับ ไม่ยุติธรรมเลย ริวยืนตั้งนาน ทักทาย บอกถามเลยไหม พี่ต่อมาโหแป๊บเดียวเสียงดังกว่าริวยืน โอ้ริวเอ้ย อ๋อนี่คือคุณหัวเราะชอบใจอยู่ โอเคโอเคโอเค วันนี้ก็ ถือว่าเราคุยกันเยอะนะเหมือนริวคุยคนเดียวอ่ะ พูดเล่นพูดเล่น แต่ไว้เจอกัน ไว้เจอกันใหม่วันนี้ก็ขอบคุณ ที่ทุกคน นะที่มาหาริว น้องๆด้วย นี่ถ่ายให้ผมขอป้ายได้ไหม นี่ผมขอ จริงเหรอ
ไปพี่
นี่เดือน4ใช่ไหม
นานไม่นานอ่ะ ไปตากฝนหรือเปล่า
ช่วงนี้เครียดกันไหมฮะ เครียดใช่ไหมฮะ อย่าเลย เดี๋ยวถูก
066ป่ะ ทะเบียนรถทะเบียนรถอ่ะรถแดงเมื่อกี้ รถแดง
ผมจำไม่ได้ ฮะอะไร ครับคุณเต้นอะไรอยู่ข้างหลังอะไรฮะ ไว้เจอกัน วันนี้ทุกคนกลับบ้านดีๆนะฮะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวหาโอกาสให้เจอใหม่
Ryu Vachirawich ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอตัวสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับบ๊ายบาย